ประธานองค์กรชุมชนคนตราดเนี่ยครับท่านเป็นสมาชิกสภาพัฒนาการเมือง ต่อจากรุ่นผม
อำเภอเขาสมิงเปิดเวทีพัฒนากลไกเครือข่ายประชาธิปไตยเพื่อการเมืองภาคพลเมืองเข้มแข็งครับเวลา เก้านาฬิกาวันที่ สิบหก ตุลาคม ที่ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอเขาสมิงนายวีระจงไพศาลประธานพัฒนาการเมืองภาคประชาชนจังหวัดตราดเป็นประธานในการเปิดเวทีพัฒนากลไกเครือข่ายประชาธิปไตยเพื่อการเมืองภาคพลเมืองเข้มแข็ง โดยมีผู้ร่วมเวทีรวม สามสิบ คนจากองค์กรปกครองในท้องถิ่นในเขตอำเภอเขาสมิงและตัวแทนประชาชนทั้งนี้เนื่องด้วยรัฐบาลได้มอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยรับผิดชอบดำเนินงานเพื่อสนับสนุนนโยบายการเมืองภาคพลเมืองตามแนวทางของประชาธิปไตยชุมชนจากข้อเสนอแนวนโยบายของสมัชชาประชาธิปไตยชุมชนของสภาพัฒนาการเมืองหรือสพม.โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนมีส่วนร่วมกับภาคการเมืององค์กรภาครัฐและส่วนราชการกำหนดนโยบายการวางแผนและการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐดำเนินการโดยชุมชนยึดชุมชนเป็นศูนย์กลางอันจะนำไปสู่กระบวนการชุมชนที่ได้เรียนรู้ปัญหาและความต้องการของชุมชนกำหนดแนวทางการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นร่วมกันให้มีความเข้มแข็งในการจัดการตนเองและกำหนดวัดความสำเร็จในการดำเนินงาน สำหรับวันนี้ตัวแทนจากองค์กรปกครองในท้องถิ่นและภาคประชาชนได้ร่วมเปิดเวทีเสนอแนวคิดซักซ้อมความเข้าใจและเรียนรู้การจัดทำโครงการในการพัฒนาเครือข่ายประชาธิปไตยเพื่อการเมืองภาคพลเมืองเข้มแข็งตลอดจนโครงการพัฒนาประชาชนพลเมืองและเยาวชนให้เรียนรู้วิถีประชาธิปไตยในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เพื่อเขียนโครงการเสนอภาคราชการในการดำเนินงานตามโครงการต่างๆต่อไปครับ
ช่วยเหลือกิจกรรมสาธารณะของชุมชนรวมทั้งสนับสนุนการดำเนินการของกลุ่มประชาชนที่รวมตัวกันในลักษณะเครือข่ายทุกรูปแบบนะ ให้สามารถแสดงความคิดเห็นและเสนอความต้องการของชุมชนในพื้นที่ เรามาดูแหล่งงบประมาณนะครับแหล่งงบประมาณเนี่ยเงิน ขึ้นลงกันนิดหน่อย